มี11วิชา จะผ่านหรือเปล่าไม่รู้ ไอ้11วิชา12วิชาเออเจ็บเหลือ เจ็บไม่เหลือ เหลือแล้ววิชาแก่มันเป็นยากที่ผายเลย อาจารย์ก็โหดเกิน
เอ้ยเป็นเวลาที่เราด่า
ตอนนี้ เราชิวๆก่อนนะคะเรา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยววันจันทร์ที่เจอกันนะฮะ
วันนี้เราจะมาตามอีกเราจะไปถอดแล้ว
เก็บตังค์ได้เลยเก็บตังค์เก็บตังค์ เก็บตังค์ซื้อกระดาษรายงาน ซื้อมาสัก 10 แพ็คเลย
อัน นี้ อัน
ไปมั่วซั่วแหละกูฉัน
ไหนเลย ใช้ก็ดีจริง แต่ฉันก็ ฉันใช้ประมาณอันนั้นอะ แต่ประเด็นคือใช้2 เดือน1 เดือนก็เลยได้ ฉันซื้อของ
ขวานอยู่
แล้วก็จะใส่ชัดๆอยู่ที่เธอฉันบอกล่าสุดอะ ก็ดีจริงแต่ว่า กลัวแบบไม่ว่าพังจะเลิกใช้แบบอันใหม่วันใช้แค่แบบนี้ใหม่
จัสมินมานั่งอะไรตรงนั้นนะ จัสมินนั่งทำอะไรตรงนั้น เบื่อเหรอจัสมินโอ้ย เบื่อเหรอ เบื่อเหรอนะจัสมิน ฮะ อ๋อ เออ ว่างอ่ะ สวยว่าสว่างแบบ อุ้ยท่านมองไปที่หญ้าพวกเธอจะมองเป็นทุ่งหญ้าที่มันสวยสง่างามขนาดไหนอลังการแค่ไหนพวกเธอไม่เห็นหรอก ไอ้พวกนี้ไม่สนใจกันเลย ฝนมาแล้ว รถอะไรอะ หน้า ควาย ควาย ปวดท้องปวดท้องปวดท้อง ปวดท้องแทบตายเมื่อไหร่จะมาสักทีจะได้กันไปนอนด้านบนสักทีน่ะ ปวดท้อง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 เมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาสักทีน่ะ ปวดท้องแทบตาย ปวดท้อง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  นะ มีมายัง แว่พวกนั้นคุยไม่สนใจฉันเลย มาล่ะ ฮะ น้องบิ๊ก ของเล่น ของเล่นน้ำของเล่น ของเล่น น้องฉันได้ของขวัญ เป็นวันปีใหม่ วันคริสต์มาส
เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นอย่างนี้
ยิ้มให้เดี๋ยวเปียก
ลูกหมาป่าแม่หมา
ค่ะ โหวตกันสองคนเลยโหวตคุณก็สองคนเลย โอเคมั่นใจมั่นใจหรือยัง
กูสามารถปกป้องได้
กล้อง
ปกป้องได้
อ่านนับนะ10 9
โหวต
โหวตโหวตโหวตได้
โหวตนี่ โหวตนี่
ไม่โหวตชี้ฟ้า โอเคก็คือ
ไอ้เย้า เออเราก็มือสั่นหน่อยนะทุกคน
ได้เลย
เรามือสั่นอ่ะเรามือสั่นใครอภัยเรานะ เราเป็นคนมือสั่นอ่ะให้ใครนี่ ไหนช่วยขนมหน่อยช่วยขนมหน่อย
พี่น้อง
ขนมช่วยขนมไม่ใช่ช่วยคน
ด้านหน้าน่ะ
ว้าว Amazing Thailand
มันเป็นพิซซ่าได้กินทุกคน
ฮัลโหล
ก็คิดว่าจะเป็น
ครบคนไหมหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าคนหกคนโอเคครบนึกว่าจะแค่กี่ไป
7 คนนะ
เอ๊ะหกคนเอ้ยสองสี่หกคนหกคน
เลยค่ะเห็นรถคันนั้นไหม
ให้สวัสดีเพื่อนนี่นะเพื่อนเรานะ
ไม่มัน12 คนรวมเงาด้วย
เออนี่ไง
ไหนไม่เห็นเงาเลย
เออมันไม่นั่นไงเงาจางจางลางลางเนี่ยนะ
นี่ไม่เห็นเงา นู่นนู่นนู่นไงแขนอีหลุดเนี่ย
ได้
เอ้ยเอาวิ ดีโอมาด้วยก็ได้
เดี๋ยวเอา